ให้ถือไว้เฉยๆ จ้า โอเค ข้างหลังพระอาจารย์ หลวงพี่ไม่เห็น เห็นไหม เห็นไหม ก็เห็นบ่ พอเห็นโยม โอเค กลุ่มนู้น กลุ่มนู้นเนี่ย เมื่อ
พร้อมยัง พร้อมยัง
เดี๋ยวหลวงพี่โอ๊ตจะให้สัญญาณในการปล่อยกระดาษ แล้วก็ให้โยมทำยังไงก็ได้ ไม่ให้กระดาษมันร่วง ให้มันลอยอยู่บนอากาศนั่นแหละ มันจะไปทางไหนก็ได้
ไปเลย ไปเลย
ทวนแป๊บนึง ทวน ทวน เอาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ หนึ่งรอบ
อ่ะ เอาอย่างนี้ พัด พัด พัด
จบเพลงนี้
อ่ะ ทำหลายๆ รอบ ทำหลายๆ รอบ
เวลาพิธี เราคิดวิธีว่าเราจะพัดได้นานที่สุด
ส่องแสงชี้ทางสว่างสดใส ส่องจิตส่องใจ ส่องคุณธรรมความดี เกิดแก่เจ็บตายผ่านภพชาติมานานที วัฏฏ ของชีวี หมุนกันตามกรรมนำไป